สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามชมครับ ทั่วทิศถิ่นไทยครับ วันนี้ก็มาแวะเยี่ยมนักรบนิรนามทหารผีวังปาวครับ มารีวิวทุ่งนาครับ มาไม่ได้มา2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วนี่ มาก็ไม่เจอครับ อากาศหนาวครับ ที่หนองคายอากาศหนาวอุณหภูมิคืนนี้18 องศาครับ ก็มาแวะมาเยี่ยม อยู่คนเดียวครับนี่ นักรบมาทีไรก็ไม่เจอครับ เอ๊ะไปไหนน้อยเนาะก็แวะเดินลัดเลาะมาที่บังกะโลนักรบเลยครับเนี่ยเกี่ยวข้าวดอออกแล้วเนี่ยโอ้นักรบไปใส่น้อยเนาะคือมิดแท้นี่ไหมเอ๊ะชีวิตก็สันโดษครับอยู่คนเดียวเนี่ยพวกเพื่อนมนุษย์ ก็มาแวะมาเยี่ยมเผื่อเป็นอะไรล้มหายตายจากก็ได้จะบอกเจ้าที่บ้านเมือง <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่โอ้น้ำก็โอ้ทำไมขุ่นแท้ไปอาบได้ไงนี่บ่อน้ำอาบน้ำตรงนี้เฉยเลยเนาะนักรบนี่เนาะชีวิตคนป่า <laughs> โอ้จักรยานก็เห็นอยู่นี่จักรยานก็เห็นอยู่นี่โอ้หุงอาหารแล้วนี่กระติบข้าวอะไรก็มีเอ๊นอนโอ้โอ้อ้าวเสียงการ้องนี่โอ้ยเดินแวบๆมาจากชายป่าเลยครับโอ้หมาเฮ้ยหมารักขาครับเนี่ยหมาไม่มีเจ้าของมาอยู่ด้วยเนี่ยโอ้มันไม่ได้เลี้ยงมันอดอาหารก็ยังมาอยู่น้ำหน่อยเนาะตัวแดงเจ้าของก็ตามหาอยู่ด้วยน่ะนะ
ครับครับ
สีน้ำตาลน่ะนะ
ครับ
ผมเรียนเขาบอกแล้วบอกเขาแล้วเนี่ยมันไปอยู่กับนักรบนิรนามทหารผีวังปาวแล้วไปรักขาอยู่เพิ่นว่าซั่น
อ่า
โอ้ตัวนี้มันเจ้าของเขาตามหาอยู่
เออ
อย่าไปจับแจได้ผ้าว่าซั่นดอก มันมาเองบ่อยพ่า
ครับครับมาเอง
โอ้โจรมีอย่างนี้วีซ่าก็เขาก็บ่ให้มันกินมันก็ยังมาเสยอยู่นี่ เขาแห้งไว้หรอบ่
เออเขาแห้งแล้ว
มันกินข้าวแห้งครับเนี่ยข้าวตากแดด หลวงพ่อให้วัดบ่อหินศิลาที่คุณนะ
เออ
เอามาให้ ครึ่งกระสอบข้าวตากแดดจะตากไว้ก็เลยให้เนียนเอามาให้ ไหว หนาวบ่ขึ้นเนี่ย
ครับครับ
โอ้ไหนยังกินเนี่ย
บ่มี
เขามีเรากินด้วยกินเขาได้ดอก
เออ
สั่งว่าเถอะเมื่อนั้นมาหากล้วยกับน้ำมันพืชมาให้เห็นบ่ โอ้ยเขากล้วยมา หมาไปเลี้ยถ้วยแล้วต้นน่ะนะโอ้ยตายเราจะไปหาเขาให้หมาตัวเดียว ไปคว้าหลวงพ่อมาตัวเดียว ตายตายคนก็ไม่ได้กินข้าวกินเผือกกินมัน บอกเลขก็บ่ถือ คันบอกเลขถือ FC เดี๋ยวของมาให้อยู่นี่
เออ
งวดนี้บ่ฝันว่าเมื่อคืนนี่
อืม ฝันว่า11 12เนี่ยละเลย
ว้ายผมยางมาเมื่อกี้นี่เขาพูดคนแก่เด็กบอกว่า เลขติดสองว่าท่านว่า หลักหน่วยหลักสิบมีสองกับมีห้า
อืม
เอ้าทำไมมันมีห้าด้วย เขาบอกว่าหลักหน่วยมีหนึ่งกับห้า
อืม
แกพูดเลยแต่ผมชอบ5225นะอาจจะเป็น05วันเกิดพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ไม่รู้นะ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับ แต่ว่าพี่พาบอกว่าอะไรเมื่อกี้ดิ
11 12
มีสองครับมีสองมีหนึ่งครับอ๋อ คนแก่เขาก็บอกว่าเขาถูกทุกงวดนะเนี่ยเขาบอกกันนะเขาว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบหรือมีหนึ่งมีสองหาใส่เองนะแต่ผมชอบ52นะ1551 5225แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับถ้ามีโชคมีลาภก็ถูกมันบ่ไอ้ผ้า
ครับครับ
งวดที่แล้วนักรบก็บอก6ผมก็ไปซื้อ62มันไปออก61โอ้ยตายหาเลย วันนี้ก็วันดีครับวันที่15ครับ วันที่15ขึ้น15ค่ำเดือนอ้ายแม่นบ่ โอ้มันก็มีหนึ่งตัวเดือนอ้ายเดือนหนึ่งเนี่ยนี่ มางวดก่อนมาวันที่12เดือน12มันก็ออก21อ้าว มันทำไมไปอย่างนั้นนะวันที่15วันพระครับเดี๋ยว วันนี้วันพระครับผีนักรบมาให้คุ้มครองแล้วนี่ วิญญาณนักรบมีครับ มีจริงครับคนคนนี้ กลางคืนไม่มีตัวตน เป็นนักรบปีศาจสมัยก่อนสมัยวังเปาครับ รบสู้รบอยู่ ล่องแก้งอยู่สมรภูมิเชียงขวางนะทุ่งไหหินไว้ผ้า
ครับ
ไปหมดละไปหมดทั้งลาวใต้ลาวเหนือ ทั่วประเทศลาวครับคนคนนี้ครับเนี่ย
ทั่วประเทศ
กองทัพภาค3บ่สวนเขตบ่
เออ
เคยอยู่เห็นบ่ นายพลพระศุกร์เจ้าจักอยู่บ่ มีบ่
อืม
นายพลพระศุกร์บ่ โอ้สร้างวางสั่นเดี๋ยวเราเป็นเกิดวันศุกร์บ่ ลูกพี่เจ้าเป็นนายพลเนี่ย
อ่า
ในท่าภาคสาม
อ่า เสรานหนูเพชรดาวเรือง
หนูเพชรดาวเรืองโอ้ดาวเรื่อง
ขับภาคสาม
ตระกูลดาวเรื่องมันก็สิบ่มี อันนั้นบ่อยู่แถวปากเสดเด้ โอ้มันเห็นคนมาได้หมาเนี่ย แล่นตูบเลยเด้แต่ผมมาไม่เป็นไรครับเพราะว่าให้สัญญาณแล้ว มันไม่ทำอะไรผมนะ โอ้ย นั่งอยู่คนเดียวเสมอก็อยู่หมาก็อารักขาอยู่ครับเด้ โอ้หนาวอ่ะขึ้นหนาวด้วยเนาะโอ้ย
อืม
เอาก่อนแก้หนาวให้พี่น้อง จักก่อนเด้อเนี่ยเพิ่น ให้ฝากให้พี่น้อง ชาวไทยชาวลาวของเด้อ วันนี้ก็วันที่15ธันวาคม2567ครับ อีก15วันก็ถึง ปีใหม่แล้วครับเดี๋ยว ปีใหม่ก็วันที่1มกราคม2568ปีคริสต์ศักราชก็2025ครับพี่พาก็บอกหวยบอกว่า เลขมันจะปาติด2มี1มี2จะบอกว่ามี12 12มันออกไปแล้วมันบอก ถ้าออกก็ใช่ก็2552ครับ1551ครับ สับไปสับมาครับหมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยผ้า เผื่อบางคนอาจจะมีโชคปีใหม่ครับได้กินได้ทาน เอาจะก่อนเด้อ
โอ้ยแล้วค่ะ เลี้ยวเห็นฟ้าส่องแจ้งเมฆปัดบ่มีบังเดโน
เอาหมวกขึ้นจังน้อยด้วยพี่น้องเห็นด้วยเลย
โอ้ยพ่อลุงเอ้ย ปีใหม่มาฮอดแล้วอย่ามีเศร้าเด้อมนมองพ่อลุงเอ้ย ขอให้มีความสุขอยู่สบายเบาเบืองโอ้ยสนว่าความทุกข์หอนในหายเว้นห่างไกลแน่เด้อ โอ้ย เฮามาทำบุญให้ตามไปเอ้ยพระทุกอย่างพ่อลุงเอ้ย ขอให้สุขอยู่ล้วน โอ้ยเสมอมันเครือเก่า แน่เด้อ โอ้ยขออย่ามีความเศร้าโศกากองโศกหลายเด้อ โอ้ยสลิกาแขกเต้ากระทาหน่อยปัดแขกขันพอลุงเอ้ย ปีใหม่มาออดแล้ว คอยมีอยู่รวยเสมอเศร้าอย่างงอมเหงาแน่เด้อ คอยมีแต่ความสุขอยู่สบายเบาเบืองโอ้ โอ้ ย ขอขอบคุณเด้อครับ
ขอบคุณพี่พาครับที่ส่งเสียงให้พี่น้องชาวไทยชาวลาวที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ อยู่แคนาดาอยู่อเมริกาอลาสก้าแคลิฟอร์เนียฝรั่งเศส ก็ฝากความคิดถึงครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวครับเคยสู้รบในสมรภูมิ ทั่ว ประเทศลาวครับแต่เราก็พ่ายแพ้เขาแม่นบ่อยพามอบอาวุธให้เขาหมดแล้วก็มาอยู่ทุ่งนาคนเดียวเด้เปล่าเปลี่ยวเดียวดายครับคิดถึงพี่ถึงน้อง ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมไปเยียนครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับปักใจอะไรก็ไม่รู้ครับแม่นบ่อยผ้า
ครับครับ
คิดถึงบางทีก็ไป ร้องไห้อยู่ฝั่งโขงครับเหลียวมองเห็น เวียงจันทร์โอ้คิดถึงบ้านแกว่านะอายุก็70กว่าแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรนะอยู่คนเดียว ทำอะไรได้ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามชมครับขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้าครับพรในประเสริฐขอบังเกิดแด่ท่านทุกๆท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ